สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ วิเคราะห์ฟุตบอลให้เกิดสกอร์ครับ by ทีเด็ดเวิลด์คลาสครับ วันนี้ครับผมมี 1 คู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้ครับ เป็นฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ คู่นี้ลงเตะในเวลาเที่ยงคืน คู่ระหว่างด้านคาซิมปาซาครับจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของคริสตันบูบาซักเซเฮียครับ ไปดูผลงานของทั้งคู่ในเกมลีกกันหน่อยครับ ตอนนี้ครับเจ้าบ้านอย่างคาซิมปาซาครับรั้งอยู่อันดับที่ 8 ครับมี 26 คะแนนสถิติเล่นในบ้านทั้งหมด 9 เกมครับชนะไป 4 เสมอ 2 และแพ้ไป 3 เกม 9 เกมของพวกเขาเนี่ยทำประตูได้ถึง 19 ประตู และเสียประตูถึง 20 ประตูครับผลงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสำหรับการทำประตูและเสียประตูของคาซิมปาซาส่วนฝั่งด้านทีมเยือนอย่างคริสตันบูบาซักเซเฮียครับอยู่อันดับที่ 13 ครับมี 20 คะแนนสถิติเล่นเกมเยือนในเกมลีกครับ 9 เกมเนี่ยชนะไป 1 ครับเสมออีก 3 และแพ้ไปถึง 5 เกม 9 เกมของเขาเนี่ยทำประตูได้ 5 ประตูและเสียประตูถึง 12 ประตูเลยครับ มาดูสถิติพบกันของคู่นี้กันเลยครับ 10 เกมล่าสุดเนี่ยเป็นด้านคริสตันบูครับชนะไปได้ถึง 7 เกมเสมออีก 2 และแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ และที่สำคัญคู่นี้ครับพบกันมาเนี่ยไม่เคยจบเสมอกันที่0-0เลยสักเกมครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นครับคู่นี้พบกันมา 10 เกมเนี่ยเป็นฟุตบอลโอเวอร์เนี่ยไปถึง 9 จาก 10 เกมเลยทีเดียวครับ มาดูสถิติเจ้าบ้านกันหน่อยแล้วกันครับคาซิมปาซาครับ 10 เกมของพวกเขาเล่นในบ้านเนี่ยผลงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับชนะไป 5 เสมอ 2 และแพ้ไป 3 เกมครับผลงานค่อนข้างดีครับไม่ว่าจะนัดที่เสมอเนี่ยก็เสมอแบบมีสกอร์นัดที่แพ้ก็แพ้แบบมีประตูด้วย มีแค่เกมเดียวเท่านั้นครับที่แพ้เฟเนบาเช่เนี่ย 2-0 นัดนี้ไม่มีประตูครับส่วนสถิติ 10 เกมของทางด้านคาซิมปาซาครับเล่นในบ้านเนี่ยเขามีประตู 1 ประตูครับ 10 เกมล่าสุด 90% เลยทีเดียวครับส่วนผลงานของด้านทีมเยือนอย่างคริสตันบูบาซักซีนะครับทั้งหมดเนี่ย 8 เกมที่เล่นเป็นเกมเยือนครับชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ 3 และแพ้ไปถึง 4 เกมครับผลงานค่อนข้างย่ำแย่เลยทีเดียวครับสถิติทำประตูก็ถือว่าค่อนข้างน้อยและเสียประตูก็ถือว่าน้อยเช่นกันครับมาดูราคาไหลของคู่นี้กันเลยครับโต๊ะเปิดมาตั้งแต่แรกครับเปิดมาในด้านเจ้าบ้านอย่างคาซิมปาซาครับเหนือกว่าอยู่ที่ปอปาตากลมแล้วณปัจจุบันครับมีการลดความสำคัญของด้านคาซิมปาซาลงครับและเพิ่มความสำคัญทางด้านคริสตันบูเพิ่มขึ้นครับส่วน 1x2 ครับคู่นี้เรทในปอปาตะกลมเนี่ยพูเสมออยู่ที่ 3.60 เนี่ยเป็นพูเสมอที่ค่อนข้างแพงครับแล้วเขาไม่การันตีด้วยว่าเจ้าบ้านจะชนะไปได้และเขาก็ไม่ได้การันตีด้วยว่าทีมเยือนจะชนะไม่ได้แต่เขาการันตีว่าคู่นี้ครับจะเกิดประตูเกิดขึ้นได้ทั้ง2ทีมเลยครับ ส่วนกำแพงคู่นี้ครับ 2.53 ครับจ่ายให้ฝั่งสูงอยู่ที่ 1.00 และณปัจจุบันครับมีการลดความสำคัญสกอร์สูงลงครับอยู่ที่ 0.90 แล้วเขามองว่าคู่นี้ครับโอกาสที่จะมีประตูเนี่ยเกิน 3 ประตูเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับคู่นี้ครับผมแนะนำไปสูงแรกคาซิมปาซาคริสตันบูครับถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับสนใจอยากเข้ากลุ่มครอบครัวครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยหรือใต้คอมเมนต์ครับมีทางเข้าอยู่หากดูคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ